กันไว้ก่อน
นี่อันนี้ชมหน้าของผู้ที่ได้
อ๋อ
อ่ะอันนี้รายการอะไรถ้วยนี้รายการอะไรครับ
กระบี่มือ
โอเค
กระบี่มือเปล่า
รายการนี้สุดยอดของประเทศไทย เป็นรายการเดียวที่จัดตอนสิ้นปี 54 หลังน้ำท่วม ต้องมีฝีมือจริงๆถึงจะได้มา
แล้ว เมนอะไรเดี๋ยวมองเมนชัดๆก่อน
เมนไม่สำคัญนั่นชื่อผม เมนนั่นชื่อผมไม่เกี่ยวมันไม่เกี่ยวกับความสำคัญของเมนเลยแม้แต่น้อย เราไม่ได้โม้
เออ
นะ เราไม่ได้โม้ลำนี้เลย
แล้วนี่ทำอะไรเนี่ยมาทำอะไรตรงเนี้ยซ้อม
คือแข่งเลยไง
อ๋อแข่ง
ได้ถ้วยเมื่อกี้ตรงนี้เลย
อ๋อโอเค
แข่งเลยถ้วยนี้ตรงนี้เลยไม่มีแล้วแรงกว่านี้ไม่มีแล้วถ้าเกิดกล้าๆก็มาเลยกล้องถ่ายอยู่เปล่า
ได้อยู่ได้อยู่
นี่การสะสมแบตของเขานะครับ
เยอะจริงๆครับแบตซ้อม
อ่ะ อันนี้
นี่หลังจากเข้ามา BFC แบตก็เริ่มจะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
แบตสารพัดย่ออ๋ออันนี้แบต
สีที่เห็นนี่เปลือกเราเปลี่ยนหมดแล้ว
อ๋อ
ทุกอย่างเป็นยี่ห้อเดียวกัน
โอเค
มาใสอย่างนี้
ใช้รีโมทอะไรครับเนี่ย
เปลี่ยนทั้งหมดแล้ว
นี่รีโมทรุ่นอะไรรีโมท
ยืมเพื่อน
อ๋อ
อันนี้ไม่รู้เพื่อนซื้อ ฝากเพื่อนซื้อมา
อ๋อแพงไหม
เพื่อนโดนหลอกอ่ะ
อ๋อ
เพื่อนโดนโอ้ผิดแล้วเพื่อนโดนหลอกมา แรงมาก ลองได้
อ่ะดู test นะครับ test
ขอดูหน่อย
ตามไปดูตามไปดู
ยกล้อเลย ไม่กล้า
โหแรงโคตรเลยเว้ย เฮ้ยโหมาแรงเนี่ย
มีวางเพิ่งวางใหม่แล้วเนี่ย
นี่น้ำแรกเลยเนี่ย
เป็นไงฮะได้ไหมได้รูปไหม
CG ดีครับ CG
มุดน้ำโชว์ ไงมุดน้ำโชว์ไง
แล้ว
เอาครับ
ดีไม่ได้ครับ
เทียบหายแล้ว
พอดิ้นได้ครับพอดิ้น
ไป
สนุกไหมสนุกไหม
มันแย่มาก เฮ้ยไม่ดีแล้ว